นี่คือดอกสวยๆของหญ้าหางกระรอก หญ้าหางกระรอกนี่จะมีอยู่ด้วยกันสองสี คือสีแดงและสีเหลืองนะคะ ติดดอกชูช่อ ดอกหงอนยาวเป็นพวง คล้ายหางกระรอกหรือหางหมาป่า จนเป็นที่มาของชื่อพันธุ์นั่นเองคือหญ้าหางกระรอกนะคะ เราสามารถที่จะตัดดอกนำมาตากแห้ง เข้าช่อ ทำเป็นงานดอกไม้แห้ง ต่างประเทศต้องการ คนไทยเมิน <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ก็หันมานิยมกันมากขึ้นนะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูกอีกทางหนึ่ง ปลูกเพื่อกันดินทลาย ปลูกเพื่อกันดินเซาะแบบเซาะหน้าดิน เพื่อประดับ เพื่อสวยงาม ทำดอกไม้สด ทำดอกไม้แห้ง เข้าช่อ ปักแจกันนะคะ ย้อมสีได้ตามสั่ง สำหรับใครก็ตามที่สนใจอยากจะได้หางกระรอกแดง อ้อขายพันธุ์ค่ะ มีทั้งรูปแบบของเมล็ดพันธุ์และรูปแบบของต้นกล้า สนใจพันธุ์หญ้าหางกระรอก ต้นกล้าก็ดี เมล็ดพันธุ์ก็ดี ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ หกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์เก้า อ่านว่าอังสรา ศูนย์เก้า นะคะ จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง สนใจพันธุ์หญ้าหางกระรอก ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเพจเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทย กดเข้าไปติดตามได้ทั้งใน Google YouTube อ่า Facebook นะคะ ได้เลย เนี่ยต้นพันธุ์เป็นแบบนี้เห็นไหมอ่าต้นพันธุ์ แต่ละรอบต้นพันธุ์จะไม่เหมือนกัน หนึ่งชุดนี่เห็นไหมกำอยู่นั่นแหละใช่สวยๆนะคะ จัดส่งให้ เก็บเงินปลายทางนะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ